ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยว กินลม ดมหมอก ถ่ายดอกไม้ ก่อไฟตั้งแคมป์ ชมสาวแก้มแดงไทยภูเขา และเอาแครอทไปฝากคนที่รัก เริ่มขึ้นแล้วบัดนี้ พร้อมๆกับหมู่บ้านร่องกล้า ที่กำลังกลายเป็นหมู่บ้านสีชมพู หมู่บ้านซากุระที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงภูลมโล ภูเขาลูกใหญ่ที่กำลังกลายเป็นสีชมพูเช่นกัน เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ซึ่งในปีนี้เพจเนินเพิ่มฮันแนว โดยองค์การบริหารส่วนตำบลเนินเพิ่ม ร่วมกับนาวีมีกล้อง จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศแห่งความงดงาม และอลังการของธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ ขุดบัวหิมะหัวใหญ่ บุกไร่สตรอเบอรี่ กินดีพืชผักเมืองหนาวกับชาวบ้านร่องกล้า ชมซากุระแบบจุใจ แวะไปชมดอกกระดาษ และไม่พลาดจุดถ่ายรูปมุมมหาชน เกิดเป็นคนต้องมาสักครั้งในชีวิต ถ้ามาไม่ได้ก็ติดตามเพจไว้ แล้วไปเที่ยวพร้อมกัน